เออเจอวิงอยู่ข้างบนบนเขาโอเค
สามสิบวิ
กูรอกูรอเสิร์ฟกูรอเสิร์ฟเลยแต่กูยิงไม่โดนกูก็เลยลง
คุณตำรวจครับใครยศใหญ่สุดในเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
พอบอจู้ไงไปไหนละ
จะคุยใช่ไหมครับถ้าคุยเดี๋ยวเรียกมาให้
เรเดียนโดนในเคแทงอ่ะ
แค่หัวขาวหน้ายศใหญ่สุดเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยพี่โยพี่โยพี่
ครับ
ไม่ผมผมอยากรู้ครับพอยของตำรวจคือจะไล่เคสอุ้มหรือว่าจะจะมาหม่งไฟใหญ่ครับจะได้รู้ไว้
ก็ก็ต้องไล่เคสอุ้มครับ
แล้วทำไมมาหม่งไฟใหญ่กันรัวๆเลยครับ
ไม่มันมันก็มีตำรวจที่โดนโดนอุ้มด้วย
มันหม่งตั้งแต่มันหม่งตั้งแต่นี่แล้วนะเขาแร่ฟ้าแร่แดงแล้วนะ
เขาแร่ฟ้าแร่แดง
ปกติไม่มีเคสอุ้มก็ปล่อยไม่ใช่ครับทำไมอันนี้ทำไมอันนี้จับอ่ะมันมีเคสอุ้มเหรอครับตรงนั้นมันไม่มีไม่ใช่เหรอครับมันมีไอใหม่ก็ก็ไปแล้วเนี่ย
ถามหน่อยว่า ตำรวจไล่เคสนั้นอะสิบประมาณสิบกว่าคันถูกปะ แล้วผมมันเข้าใจว่าเคสอุ้มอีกประมาณเกือบยี่สิบเคสอะทำไมถึงมาไล่ไอเอ็กที่ไม่มีศพอะไรเลยเจ็ดแปดคันอะแล้วไล่อยู่พักเลยนะอันนั้นคือจุดประสงค์ก่อนเลยครับ
เคสไหน ผมผมโดนอุ้มเกือบครึ่งชั่วโมงอะ
ไม่ไม่ใช่ครับอันนี้ตรงเขา
เขา
ไม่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 ผมผมพูดนะคุณก็ต้องโดนอุ้มดิคุณมาหม่งไฟใหญ่กันรัวๆเลยอะ
ไม่แต่ตรงเขาเขื่อนไม่มีศพนะครับแค่งงว่า ตรงนั้นศพตำรวจก็ไม่มีเคสอุ้มคุณก็ไล่อยู่คุณแบ่งครึ่งหนึ่งแบบหกคันมาไล่ผมอะแต่อย่าลืมว่าเคสอุ้มที่เหลือยี่สิบมีอีกเป็นยี่สิบเคสเลยนะที่คุณไม่ไปช่วยอะ คุณคิดว่าเขาต้องรู้สึกไงแบบมาไล่ผมที่แบบไม่มีศพเลยซ้ำอะ คุณยิงล้อผมจนนั่นแล้วนะจนผมขับหนีคุณก็ยังแบบมาไล่แบบเจ็ดคันไล่บัมเหมือนเคสอุ้มอะจนเพื่อจะต้องการจับให้ได้อันนี้คือพอยคือ
เขาเขื่อนที่มี
ถูกครับเขาเขื่อนเลย
หรือเปล่าครับ
เนี่ยเนี่ยนะประกาศก็อยู่
รถกบ
เอาตอนก็ได้มีคำสั่ง
รถรถกบมันมันมันมี
ไม่กบรอดไปแล้วครับกบกบโดนจับกบก็ยังแบ่งไปจับแต่ผม อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อ่ะผมไม่เข้าใจว่าศพก็ไม่มีทำไมถึง มาไล่อ่ะ
ไม่คือมันมันมันจะมีพวกพวกมามามาเสีย
ไม่ไม่ไม่ครับเจ็ดคันไม่ไม่ไม่ใช่มาเซครับแมงสาบมีหลายแบบเลยที่ที่ไล่ผมอ่ะ บอกว่าจับเลยจับเลยทั้งที่แบบว่า แล้วไล่คือแบบไม่ได้จับได้แต่แรกคือถ้าผมล่วงรถแต่แรกก็แบบนั้นนี่คือไล่บัมเหมือนเคสอุ้มเลยนานอยู่นะ อยู่ตรงนั้นอ่ะขับวนไปวนมาเรื่อยๆอ่ะ พอยคืออะไรครับสรุปจะช่วยคนหรือว่าต้องการเล่นสนุกอ่ะ
ไม่คือจังจังหวะมันมันมันก็ต้องเอาคนขัดขวางไปด้วยในใน
เอาคนขัดขวางไปด้วยแต่ว่าตรงนั้น คนขัดขวางอ่ะหลุดหนีออกมาแล้วนะแต่เคสอุ้มอ่ะคนอุ้มอ่ะขับขึ้นมาบนเขาไกลแล้วนะคุณแบ่งเป็นครึ่งครึ่งเพื่อจะมาไล่จับอ่ะทั้งที่แบบว่า คุณเอาเวลาไปจับเคสอื่นดีกว่าปะ ไปถึงไม่เลือกช่วยคนอ่ะ
มันมันแยกไม่ได้
หรือว่าของมันเหลือเยอะหรอครับแล้วอยากเล่นหรือว่าอะไร
เดียวกันครับ
มันไม่ใช่กลุ่มเดียวกันนะครับแยกกันไกลอยู่นะ
ไม่ใช่
มันอยู่ไกลกันมากเลยนะ
มึงฟังกูมันนั่งข่าวแรกอะเดี๋ยวผมมาที่ผมเล่าให้ฟังนะข่าวแรกฟ้าและแดงเคสอุ้มไม่มี มีแต่รถรถกบโคโมดะแล้วก็มี ไอ เอ็กซ์ คันนึงไม่มีศพตำรวจยิงลงมาก็เห็นแล้วว่าไม่มีศพ พูดก็พูดไปแล้วว่าไม่มีศพ แล้วจะมาแล้วจะมาเล่นต่อทำไม
มีมีตำรวจคนหนึ่งถือลูกซองอ่ะตรงนั้นอ่ะวิ่งมาเรื่อยๆแล้วแบบว่าพอยของตำรวจคนนั้นคือวิ่งถือลูกซองมาแล้วยิงเรื่อยๆเลยนะทั้งที่แบบว่าศพก็ไม่มีขับรถออกกันแล้วด้วยแต่ก็เลยที่จะวิ่งมายิงเรื่อย
คือตำรวจ ตำรวจมาเขาก็ต้องช่วยกันอ่ะเขาก็เขาก็กลัวที่จะเป็นเป็นตัวหลุดที่จะโดนตีทุกคนก็ต้องมามาช่วยกันหรือช่วยเอาตำรวจออก
กับการที่แบบว่า
ก็ต้องกรุ๊ปไปด้วยกัน
แป๊บนึงครับแป๊บนึงนะเสียงดัง
ไม่ไม่แล้วที่บอกว่าตำรวจกลัวเป็นตัวหลุดอ่ะเอ็นเนี่ยตรงนั้นสองคนตำรวจแบบว่าคันละสองคนอ่ะเจ็ดคันอ่ะ
มาเสียง ดัง
แล้วกูวิ่ง
อันนั้นคืออะไร
เขาเขาวิ่ง
กลัวหลุดเหรอ
แทง
อันนั้นคือกลัวตัวหลุดหรือว่าอะไรอ่ะกลัวผมสองคนแบบตีพวกคุณตายสิบกว่าคนเหรอทั้งที่แบบว่าเคสอุ้มก็ระยะไกลกันแบบจากตรงนี้ผมอยู่ตรงเนี้ยเคสอุ้มนี่คือหนีไปตรงแบบแลนแดงอะนะศพก็ไม่มีอ่ะเพราะคืออะไรทำไมถึงจะมาไล่บังเล่นๆอยู่อะ
มันมีอยู่มันไม่กูกูอ่ะทุกรอบอ่ะที่กูบอกไม่ตีตำรวจใช่ไหมกูบอกให้ปล่อยตำรวจถูกไหมปล่อยตำรวจปุ๊บตำรวจก็เอาลูกซองมาไล่ยิงก็อันนี้เคสอุ้มก็ไม่มีก็บอกแล้วไม่มีเคสอุ้มไม่ไปไล่เคสอุ้มหรอคุณตำรวจบอกว่าไม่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 ครับ จะจับเคสขัดขวาง ถูกไหมแต่ก่อนหน้าเนี่ยที่พี่เบลอ่ะคุมอ่ะผบชักกี้อ่ะเขาเขาเขาไม่เอาเลยนะเคสแบบเนี้ยเขาไปไล่เคสแต่เคสอุ้มอย่างเดียวเลยนะมันก็ไม่เคยมีปัญหาเลยเลยนะ
ไม่แต่แต่พวกพวกน้องๆเขาเขาก็บอกบอกบอกในวอว่าโดนโดนยิงกดไม่ได้ขึ้นรถอะไรเลยอะ
ไม่ ก็โดนยิงกดดิก็ลูกคุณเอาลูกซองไล่ยิงพวกผมไม่หยุดเลยอะอ่ะรถรถก็จะให้ขึ้นแล้ว บอกว่าไปขึ้นรถดิไปขึ้นรถดิก็ก็ลุกขึ้นมาถือลูกซองยิง
ลูกซองวิ่งใส่เรื่อยๆวิ่งมายิงเรื่อยๆไอ้ตรงนั้นก็เคสหนึ่งแล้วแค่งงว่าแล้วตรงเคสกรณีของผมอะน้องน้องคุณโดนยิงกดกันเหรอพวกคุณไม่ลงรถสักคนเลยอะไล่บัมแบบเจ็ดคันไล่บัมไอ้คันเดียวบนเขานี่แบบศพก็ไม่มีอะนึกภาพเนี่ยเนี่ยซาเวที่เขาโดนอุ้มกันอยู่อะก็ต้องรู้สึกไงวะตำรวจเหมือนมาเล่นสนุกแบบว่าขับรถเล่นไล่ยิงไล่ยิงล้อไล่บัมไล่อะไรเพื่อจะจับคน
ก็ต้องโดนยิงกดดิ เหมือนมาตีเหมือนมาตีกับ
แล้วแบบว่าเหมือนเขา
ไม่ได้ไม่ได้ไล่เคสอุ้มอ่ะ
เหมือนไม่ได้ไล่เคสอุ้มอะทั้งที่แบบว่าตรงนั้นอะเป็นสิบนาทีเลยอะยื้อแบบตรงนั้นอะกันอะไม่เข้าใจว่า
ของคุณฟรีไงแต่ของคนที่เขาโดนอุ้มอ่ะมันไม่ฟรี
เขาขอนะไม่คิดจะช่วยเขาหรอหรือว่าอะไรอะแล้วบอกว่า
เขา
เอาเอา
ยี่สิบกว่า
จริงครับตำตำรวจไม่มีใครสนุกเลยครับ
เคส
คือเคส
โอ้
ไม่สนุกก็แย่แล้วมันยังยังขำ
ยากครับ
บอกไม่สนุกแล้วขำพิคักกันเลยนะ
อยู่เลย
ใครใครขำอ่ะ
มาถามดูดิลองถามหาดูดิ
ยังขำอยู่เลยโดนคุมหัวในบ้าน
คิกคักกันหมดอยู่เลยนะยังล้อหลอก
ยังล้อหลอกอยู่เลย
แบบสนุกกันอยู่เลยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหัวขาวเนี่ย
มีแค่คุณหรือเปล่าที่ไม่ขำ
มันก็ไม่สนุกหรอกค่ะ แต่ก็ไม่อยากเคลียร์หรอกค่ะ
ก็ใช่ไงแล้วแล้วคนแล้วคนที่เขาโดนอุ้มเขาเขาเขาสนุกกับพวกเขาขำกับพวกคุณปะล้อหลอกอย่างนี้กูบอกแล้ว คุณบอกว่าอะไรนะตำรวจต่ำกว่าสองใช่ไหมในบ้านโดนปลดมือหมดแล้วโดนปลดมือหมดแล้วสี่คนชุบกันอยู่อะไรเรียกนายกอะไรงอแงอะไรตอนคุณเล่นคุณสนุกเพราะพอผมเล่นคุณจะร้องงอแงอะไรจะเรียกนายกกันทำไม
คุณ
จัดเลย
คุณลองคิดว่าในการที่เอาศพ หรือเอาคนที่มีที่เป็นการที่ผิดกฎหมายอะเอาเข้าไปในตัวบ้านอะซึ่งมันผิดกฎอยู่แล้วอะแล้วคุณเอาเข้าไปตัวบ้านนี่นี่คือยังไงครับ
ยังไงครับ เข้าไปในตัวบ้านนะครับรถลงรถมันเอาเข้าไปได้ครับคุณตำรวจอย่ามั่ว
ไม่ครับคุณเข้าไปในบ้านนะครับ คุณเข้าไปในบ้าน
ไม่ใช่ ไม่มีครับไม่มีครับงั้นไปไปหาหลักฐานมาเลยครับถ้าถ้า
ก็คุณถ่ายลงทวิตไงครับ
ถ้าไม่มีอะ
ลุงสกอยซับ
เมื่อถ่ายลงทวิตก็เพราะว่ามันตกอะลงมาปุ๊บใช่ไหมแล้วมันชุบกันในบ้าน
อ้าว
ผมก็ตีตายในบ้านสี่คนก็ให้เอาศพให้หมอ
ก็เอา ข้างในก่อนรือเปล่า
มันไม่มีศพเข้าไปข้างในครับ ลองถามเพื่อนคุณสิ
แต่ว่าศพมันไม่
แปลหลักฐานมาแปลหลักฐานมาอย่างไงแปลหลักฐานมา
ศพ
อย่าละอย่าอย่าละเมอครับ อย่าละเมอ คนในบ้านสี่คนอ่ะโดนแทงตาย พอโดนแทงตายเสร็จแล้วก็ออกไปนอกบ้าน ลองถามไอ้นี่ดิไอ้ที่นอนอยู่เนี่ย อย่าละเมอครับแปลหลักฐานมา
คิดคิดอะไรไม่ออกแบบเหมือนแบบอารมณ์แบบว่าลืมคุยกับเพื่อนว่าตำรวจเออเราเหลือไม่ถึงสองแล้วเพื่อนเดี๋ยวกูโดดลงไปตายแล้วมึงประกาศเลยอ่ะปรากฏโดดลงมาตายแบบโง่ๆอะปรากฏเป็นสองอ่ะแล้วก็นั่งเถียงกันคืออะไร
จะ งอแง จะงอแงอะไร
ไม่แล้วบอกเอาศพเข้าไปในบ้านมันคืออะไรอ่ะมันมัน
ศพมาในบ้าน
มันมี
ไม่ไม่ครับไม่ครับอ่ะเวลาเล่นนะอ่านกฎตลอดครับ ไม่ใช่ไม่งั้นนะพวกผมโดนใบกันไปนานแล้วศพแบบไม่มีในบ้านเลยครับศพฆ่าตายก็ออกนอกบ้านหมด นอกนั้นน่ะเขาชุบกันในบ้านลองถามเพื่อนคุณดิถามเพื่อนคุณก่อนพูดหน่อยนะได้ไหมครับ ถามถามลองถามกันเองก่อนไหมครับ ก่อนที่จะพูดอ่ะ
เอ๊ะกูเปิดให้น้องมอ
ศพมันมีสี่ศพคนไอคนโดนมัดมือมีอยู่สี่คนแล้วก็โดนปลดมือแล้วก็แล้วก็โดนตีตาย หมอออกไปได้ถามหมอดิมันมีศพอยู่ในบ้านที่ไหนอย่าละเมอครับ อย่าละเมอรู้ครับว่าตีห้าแล้วแต่แต่อย่าละเมอเนาะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอกแล้วไอ้ตู้มัน
เห็นเล่นกับไอเทนน่าก็มีปัญหาไม่ใช่เหรอครับ เนี่ย
จิกาเซ็ต
เล่นกับ จี ซี ก็มีปัญหา ก่อนหน้านี้พี่เบลคุ้มไม่เห็นจะมีปัญหาเลยนะครับ นี่คือมีปัญหากันไม่หยุดเลยนะ มีอีกเรื่องนึงครับ ผมขาใจหัวหัวขาวมาตอบผมหน่อยได้ไหมวันนั้น
ขาใจ
พวกผมแหกคุกกันอะไม่มีเคสอุ้ม แล้วแล้วมาจับพวกผมทำไมตอนนั้นอะเคสมาฟักก้าโดนอุ้มเป็นยี่สิบเอ้ยดูไว้โดนอุ้มเป็นยี่สิบกว่าคนตอนนั้นอะที่ที่เขาตีกันสี่หนึ่งอะทำไมมาเลือกที่มาจับตรงนั้นครับ ผมไม่เข้าใจเคสอุ้มก็ไม่มีพวกเราก็บอกว่าตรงนั้นจับแล้วได้ค่าปรับเยอะเพราะมันบริเวณสอนอลองบอกไม่ได้พูดดิลานะเป็นคนพูดเลย ตัวพูดเลยแบบ เดี๋ยวเราเล่นกลุ่มใหญ่ตรงนี้กับ เอ็น ที อาร์ นะ มาจับมันตรงนี้เพราะได้ค่าปรับเยอะ วันนั้นดูไว้โดนอุ้มโดนอุ้มเป็นยี่สิบกว่าเคส คนอื่นแก๊งอื่นตีกันอีกสามสี่แก๊งทำไมทำไมทำไมเลือกที่จะมาเล่นตรงนั้นกับ เอ็น ที อาร์ ครับ งง แล้วเล่นก็ไม่ได้ชนะนะประเด็นอะ
เฮ้ย
แล้วแล้วก็บอกว่าจะจับ เพราะว่าตรงนั้นได้ค่าปรับเยอะคืออะไรครับ ผมไม่เข้าใจ ตอบไม่ได้ ไม่ครับถ้าอยากตีแก๊งอ่ะก็แค่ออกมาเป็นแก๊งครับคุณตำรวจฟัง
ฮัลโหล
ตอบอะไรไม่ได้เมื่อกี้เมื่อกี้ตอบอะไรไม่ได้
พูดได้ไหมตอนเหตุการณ์ที่บ้านที่ขอส่งคืนสองคน
อ่าอ่าพูดเลยครับพูดเลยครับอันนี้นี่ไม่ต้องนี่นี่นี่แบบให้ให้ให้ลานะมาคุยครับให้
อะไรนะว่าว่าไงว่าไงเมื่อกี้ไอ้
จำ
ตอนข้าง
ตอนที่ตีกับเขาไม่รอดได้ไหมครับอ่า
จำได้ครับจำได้
อ่าอ่าข้างคุกใหญ่นั่นแหละทำไมทำไมเลือกที่จะตีกับ เอ็น ที อาร์ ทั้งที่มีเคสอุ้มอ่ะ
มันมี ซี แปด ไล่อยู่ครับณตอนนั้นมี ซี แปด ไล่อยู่ ซี แปด ช่วยได้นะ
แล้วมันมีแล้วมันมีศพไหมครับตรงนั้นอ่ะ
ตอนนั้นไม่มีศพครับแต่ว่าคุณเป็นเลิกตีตำรวจเองณตอนนี้ผมไม่ได้เป็นคนเริ่มนะตรงนั้นตรงนั้น
ไม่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 
มีคนยิงครับ
ให้ให้พูดใหม่ทีครับเพราะผมไม่เป็น
ตรงนั้นตรงนั้นหลังจากหลังจากตัดมาปุ๊บ
ตอนนี้ผม ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ไม่ครับไม่ครับ
ไม่มีตำรวจไม่มีทางที่จะคุณไม่มีศพแล้วคุณจะวิ่งเข้าไปไม่มี
พี่นะไม่ไม่
ไม่มีแน่นอนไม่มีไม่มีครับไม่มีมีแต่เราโดนตีพอเราโดนตีปุ๊บผมก็เลยบอกว่าเออตรงเนี้ยก่อเหตุบริเวณสอนอนะมันโดนสองแสน
ก็ขัดครับมันไม่รู้เรื่องอ่ะ
มันโดนสองแสนแล้วผมก็สั่ง ซี แปด ด้วยว่าให้ไปไล่เคสอุ้มผมสั่งขาดเลยว่า ซี แปด ไล่เคสอุ้มเออเขามาอยู่ตรงนี้ตรงนี้เยอะปล่อยเลย เออให้เคลียร์ตรงนี้เออตรงนี้ก็ตีไป
ว่าไม่เกี่ยว ซี แปด ซี แปด ก็ทำหน้าที่ของเขาปกติปะ
แต่ บอกเลยว่าชุบได้นะอย่าลืมว่าชุบได้ในบ้าน เอ็น ที อาร์ เคสนั้น
ชุบบ้าน
บอกเลยว่าชุบได้
ไม่เกี่ยวเคส
ยืนยันมาแล้วว่าชุบได้
ไม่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 ผมพูดถึงเคสใหญ่คืออะไรคือชุบได้คืออะไรงง
คือผมตีตรงนั้นเพื่อที่จะอ่ะคุณก็ไม่สามารถไปช่วยเพื่อนได้ถูกไหมผมยื้อตรงนั้นเพื่อคุณไม่ให้ช่วยเพื่อน
พี่พูดถึงตรงไหนเราอยู่หรอครับพี่
คุกใหญ่
ทำไมถึงหน้าคุกกับพี่
ก็คุกใหญ่อย่าง
ปวดหัวปวดหัว
คุกใหญ่ทำไมอ่ะก็มันมีเคสในเมืองที่แปดไล่อยู่แค่นั้นมันเป็นการทำงานของตำรวจครับคุณอะไร
มันเกี่ยวอะไรกับหน้าคุกอะครับผมงง
ทำงานดีมาก
ก็คือส่วนมากก็คือกลุ่มใหญ่
งานดีมากครับ
คุณก็ไม่
มันมันมันมีมันมีหกมันมีอีกประมาณหกแก๊งเจ็ดแปดแก๊งมั้งครับ
มันไม่มีเคสครับหมอแจ้งแล้วว่าตอนนี้มันไม่มีเคสมันเหลือเคสแค่นั้นเท่านั้นเองคือมันเป็นการทำงานของตำรวจครับคุณอาจจะรู้ได้ไงว่าคุณมีเคสไม่มีเคสถูกไหม
อันนี้
ไม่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 รู้ครับเขาโคเคสบนหลังคาศพเป็นสิบเลยครับไม่รู้เลย
ตอนคุณไม่ตอนนั้นนะตอนนั้นคุณรู้ได้ไงว่าเคสมี
นั่นเอาตรงนี้เลย
ไม่มีเลยก็พวกกูอุ้มอะครับ
นั่นเอาเคสผมเมื่อกี้เลย
งงครับ
ที่แปดใช่ไหมไอไอเซเว่น
นะครับผมถามหน่อยว่า
เราไล่
จะบอกว่าไม่มีเคสป่ะ
ไม่เราไล่ยิงถูกไหม
ฟังก่อนสิ
ฟังก่อนเราไล่ยิงถูกไหมเราไล่
เราจะฟังผมไหมล่ะ
ผมขอฟัง
คุณบอกว่าเดี๋ยวพูดดี
มุมพวกคุณนะคุณไล่เพื่อนผมสิบกว่าคันถูกป่ะ
ครับ
เป็นสิบเลยเหมือนถมเคสเดียวผมไปเสร็จปั๊บ
ใช่ครับ
เคส
โง่กูไม่อยากจะคุย
คุณแบ่งไปหกเจ็ดคันอะไปตามนั้นแล้วก็แบ่งมาไล่ผมแทน
บ้าเหรอเฮียวันนั้น
ถูกป่ะขัดขวาง
ใช่ครับ
แต่ผมก็ถามว่าตอนนี้แบบปกติตำรวจยิงล้อแตกสองล้อแล้วเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นต้องมาไล่บัมหรืออะไรคุณ
ผมถามแค่นี้ว่าคุณมีกล่องซ่อมไหม คุณก็สามารถซ่อมแล้วกลับมา
ไหมคุณ
กลับมาได้อยู่ถูกไหม
แล้วคุณ
ไม่ไม่เอา
เล่นตรงนั้นอะ
เอาเอาย้อนไปก่อนเมื่อกี้ได้ปะ
แล้ว อีกสิบเคสยี่สิบเคสเนี่ยที่เขาอุ้มอยู่อะเดี๋ยวจะบอกว่าไม่มีเคสอ่ะ
คือมันมีเคสอุ้มอยู่ครับ แต่ผมไม่สามารถช่วยได้ เพราะว่ามันมี ซี แปด แค่คันเดียวนะ
ตอนแรกผมไม่มี
ซี แปด
ซี แปด มีคันเดียวครับณตอนณเวลานี้
ฟังผมนะฟังผมนะ ซี แปด มีคันเดียวแต่รถที่คนอื่นที่อุ้มกันตรงนั้นไม่ใช่รถประมูลหรือรถนะทำไมถึงไม่เอาเวลาไปช่วยทำไมถึงเอาเวลาเจ็ดคันนั้นมาไล่คันที่ไม่มีเคส
ไม่ได้มีจำนวนคนที่จะไปขนาดนั้นครับ
ไม่มีจำนวนคน
ถ้าเราไม่ไปช่วยโถมตรงนั้น เราไม่ไปช่วยโถมตรงนั้น
ไล่รถที่ไม่มีเคสอะนะ
ไม่ฟังก่อนฟังก่อนมันคือความสามารถมันไม่ได้จับง่ายขนาดนะครับ คือ taser มันไม่ได้
พยายามหรือยังอ่ะ
ทุกคนพยายามครับทุกคนพยายามที่จะ
ไม่ครับ
พยายามแต่
ทำไมตอน
เลือกที่จะไล่ผมตรงนั้นแบบห้าหกนาทีที่แบบว่าไล่คนไม่มีเคสเพื่อจะจับผมอะนะเพื่ออะไรครับ
เพื่อที่จะเอาออกครับ ไม่งั้นคุณก็ยังไปป่วนป่วนโยชิอยู่แล้วคุณก็ไม่สามารถ
ไม่ได้ปวดแล้วนะครับ
จับเคสนั้นได้ครับ
คุณแบ่งเจ็ดคันตรงนั้นไปไล่เคสอุ้มลงข้างบนแล้ว
มันมีสองคันเลยครับ มีทั้งมาแตง
มาแตงมาทีหลังครับมาแตงมาทีหลังมาแตงมาทีหลังตรงนั้นมีแค่คันเดียวครับไม่มีมาแตง
ใช่ครับสองคันโอ้ยแค่
ผมโดนจับไปแล้วมาแตงถึงจะมาถึง
ป่วนยากแล้วครับ
เพื่อนตลอดคุณรู้ได้ไงมาแตง
มันคือการทำงานครับ ผมก็บอกได้ว่า
การฟรีไมค์ครับตอนนี้
ฉลาดมากครับสุดยอด
ก็นั่นแหละครับ
ไม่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 
ก็ หายทุกเคส
ตรง หรือเปล่า
ลองเรียนได้เลยครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับ
แค่นั้นเอง
แป๊บนึงครับผบผบแล้วนะผม
ไม่ใช่ผบครับผมไม่ใช่ผบ
พี่อะผบครับพี่พี่เนี่ยผบแล้วพี่อะผบของจริงรุ่นใหญ่สั่งมงอย่างเดียวอะ
มันมันคือการทำงานครับ
ไม่เรา
ผมไม่เคยสั่งมงนะผมบอกก่อนเลย
สั่งเอาอย่างเดียวพี่
ตอนตายผมก็ไม่เคยบอก
พี่สั่งเอาตลอดอะพี่สั่งบวกตลอดอะพี่อย่าพูดเลย
เราเราเราเห็นหรือเปล่าเราเห็นแล้วพูด
รุ่นพี่อะ
มุมพลั่วหรือเปล่า
ได้ยินตลอดไม่เห็น
พี่ใหญ่พี่ใหญ่สั่งตลอดอะเสียงพี่ใหญ่ตลอดเลย
คือเราไม่แน่ใจนะว่าคือเราไม่เคยสั่งมงอ่ะฮะคุณลานะ
มงไงครับอันไหน
ไม่มาถามก่อนว่าแน่ใจนะว่าไม่เคย
ถ้ามงแบบว่าอยู่ๆแบบว่าเอ้ยมึงต้องไปตายเลยเนี่ยเคสนี้ตายก็ไม่ใช่เอามงมันมีอยู่แล้วแบบว่าเคสมันตำรวจเยอะมันมีอยู่แล้ว
ไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีหม่งแล้วมาบอกมีหม่งอีกแล้วงงหมดแล้วแล้วเคสคุกอะไรไม่มีเคสนอกอะไรหลังคาอะไร
ก่อนนั้นเนี้ยตอนที่ผบ
มันคือการทำงานครับผมบอกมันคือ
ไม่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เราตีกันเราตีเราไม่เลือกตีตำรวจหรือเปล่า
ผบชักกี้อ่ะตอนนี้ผบชักกี้อยู่อ่ะทำไมมันไม่เคยมีปัญหาอะไรแบบนี้เลยอ่ะทำไมตั้งแต่คุณเข้ามาปัญหาอะไรดูเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
เอา
ไม่แป๊บนึงแป๊บนึงฟังก่อนให้จบ
ฟังฟังฟังผมนิด
ไม่ยังพูดไม่จบเลย
ฟังฟังฟัง
แต่ผมฟัง
พี่พี่ใหญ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 ่พูดเลยพี่
ณตอนนี้คือมันจะไม่มีไล่เคสอุ้มอยู่แล้วนะตอนเนี้ยถ้าผมไม่เข้ามามันก็ไม่มีแล้วตอนเนี้ยแต่คุณอยากอยากเล่นแบบไม่มีตำรวจไหมล่ะเอางี้คือคุณต้องการไหมตำรวจ
มันมันน้อยใจนะโอเอ
น้อยใจน้อยใจเหรอ
ไม่ไม่ไม่น้อยใจไม่
เป็นน้อยใจ
การทำงานของตำรวจแค่นั้นเองมันมีแค่นั้น
ก็คือก็คือเซตนี้ตั้งแต่ตั้งแต่มีมานี่คือช่วยเคสช่วยเคสอะไรไม่ได้เลย เวลามีตีหลายแก๊งอ่ะดูชักกี้มา
เอางี้ดีกว่าเราเราถามคนเราถามคนโดนดีกว่าครับบางทีคนที่เขา
อ่าไม่ไม่ครับซาเวียครับตอนตอนตอนโดนอุ้มอ่ะไม่ไม่แป๊บนะคุณละนะคุณละนะเงียบก่อนนะซาเวียครับตอนโดนอุ้มอ่ะได้ยินเสียงรถตำรวจไหมครับ ไอ้
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยิน
ล่าสุดที่เข้าไปยี่สิบกว่าคนอะ
ไม่ได้ยิน
ในระหว่างที่พวกคุณโดนอุ้มอยู่อะเขามาเล่นไล่พวกผมที่ไม่มีเคสอะประมาณแบบ
ไม่ใช่เรานะดาวไม่เอาไม่เอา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 
จัดเลย
พี่ต๊อปสาหร่ายเท่าแก่น้อยดีกว่า
ไม่มีครับก็ไปไล่ตำรวจที่โดนอุ้มแต่ไม่ไล่เคสที่โดนอุ้มอยู่ในรถ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
น่าน่าจะให้ความสำคัญพวกคุณแบบไม่น่าจะมีค่ามั้งเขา
นี่นี่ไม่ไม่ไม่ครับ
น่าจะคิดอย่างนั้น
นี่ไม่ใช่พวกเดียวกันนะ เอ็น ที อาร์ ซาเวียไม่ใช่แก๊งเดียวกันนะครับ
ตามนั้นครับ
เขาก็ยังพูดว่าคุณ
ใช่ครับ
ไปไล่เคสที่ไม่มีเคสอุ้ม แต่
ใช่ครับ
คุณปล่อยคนที่อุ้ม เพื่ออะไรครับ
การทำงานผมมันอาจจะบกพร่องเองครับเท่านั้นเอง
ไม่กำลังมันไม่พอไงเลยต้อง
กำลังมันไม่พอครับ
ไป ไปไล่คันที่ไม่มีเคส
ใช่ครับตำรวจมี
คือตำรวจมันก็ไม่ได้มีกำลังเท่าแก๊งเท่าแก๊งอยู่แล้วครับตอนเนี้ยตอนนี้นะครับ
พ
แต่แต่บางทีผมมันรู้สึกดีกว่าที่แบบเอาตำรวจคันเดียวไปไล่คันหนึงอย่างน้อยก็ไล่ให้เห็นว่าแบบเออพยายามนะกับการที่ไปไปไล่สนุกไล่คนไม่มีเคสแล้วขำคิกคักคิกคักอันนี้ก็
ไม่ ไม่คุณคุณไม่รู้สึกเหรอครับ แบบว่าคุณมีปัญหากับไออาเทนนากาเซียสเอ็นทีอาร์หลาย ๆ แก๊งคุณก็มีปัญหาบ่อยไม่ใช่เหรอครับคุณละนะ คุณรู้สึกบ้างไหมครับ หรือว่า
รู้สึกนะก็รู้สึกอยู่นะ
เลย
ก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน
ดีครับที่รู้สึกขอบคุณครับ
ยังรู้สึกครับรู้สึกครับ
คนทุกคนทุกคนฟังผมหน่อย มาจากข้างนอกเลย บอกว่าน้าบอกว่าสี่โมงเย็นพรุ่งนี้ค่อยคุยครับโอเคนะครับทุกคนไปพักผ่อนครับ
ได้ครับ
ไปไปไป
ตลกจ้า
ตำรวจผู้หญิงอะล้อหลอกจัดเลยบอกแล้วผู้หญิงหัวขาวอะคนล้อหลอก
จบ จบปะจบป้านี้คือจบปะ
นิทานก่อน
แยกย้ายเลยว่า
พี่เว้ย
ไอ้ตู้
จะตาย
พี่พี่เพื่อนพี่
รถว่างรถว่างรถว่าง
พี่เอ็นทีอาร์
เคเคมาโอนคืนหน่อยดิใช้ตอนเช้า
เขาเหม่อพี่เอาเอาเขาไปครับ ใช่ใช่ครับ
ไม่เถียงกันมาไม่มีจบหรอกวันนี้